ฝันเห็นงูกินคน EP 5 การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือหายนะที่กำลังมาเยือน สวัสดีค่ะ ถ้าคืนไหนคุณบังเอิญฝันเห็นงูกำลังกินคน แล้วตื่นมาพร้อมความรู้สึกอกสั่นขวัญแขวน ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ความฝันแบบนี้มันดูน่ากลัวก็จริง แต่ฝันพารวย Sleep Whispers จะพาคุณมาไขปริศนาว่า แท้จริงแล้วมันกำลังสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ การฝันเห็นงูกินคนเนี่ย เป็นฝันที่ค่อนข้างรุนแรงและมีพลังมาก มันมักจะบ่งบอกถึงการกลืนกิน การดูดซับ การเปลี่ยนแปลงอย่างถึงแก่น หรือแม้กระทั่งการสูญเสียที่นำไปสู่สิ่งใหม่เลยนะ มาดูกันว่าแต่ละด้านมีความหมายว่าอะไรบ้าง 1. โชคลาภและการเงิน สำหรับเรื่องโชคลาภนะคะ แม้จะดูน่ากลัว แต่ฝันเห็นงูกินคน อาจหมายถึงการดูดซับพลัง หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะนำมาซึ่งโชคลาภมหาศาล อาจมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบเหนือความคาดหมาย หรือได้ผลประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ บางตำราก็บอกว่า คุณจะได้รับทรัพย์สินมรดก หรือได้ประโยชน์จากการจบสิ้นของบางสิ่งบางอย่าง 2. การงานและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในด้านการงาน ฝันแบบนี้อาจสื่อถึงการต้องรับผิดชอบงานที่ใหญ่มาก จนอาจจะรู้สึกเหมือนถูกกลืนกิน แต่ในทางกลับกัน มันก็คือโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพ และจัดการกับปัญหาใหญ่ให้สำเร็จ หรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในองค์กร ที่ทำให้คุณได้รับตำแหน่ง หรือบทบาทที่โดดเด่นขึ้นมาก็ได้นะ 3. เนื้อคู่หรือผู้ช่วยเหลือที่ทรงอิทธิพลสำหรับความสัมพันธ์นะคะ ฝันเห็นงูกินคนอาจหมายถึงการเข้ามาของความสัมพันธ์ที่เข้มข้นและทรงอิทธิพล จนคุณอาจรู้สึกเหมือนถูกครอบงำหรืออีกฝ่ายมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณมาก นี่อาจเป็นได้ทั้งคู่ชีวิตที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงคุณไปตลอดกาลหรือผู้ใหญ่ที่มีอำนาจบารมีมากที่เข้ามาช่วยเหลือแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 4. อุปสรรคและคำเตือน และในแง่ของคำเตือน ฝันนี้อาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังรู้สึกถูกปัญหาหรือสถานการณ์บางอย่างครอบงำจนรับมือไม่ไหว หรืออาจจะต้องระวังการถูกเอาเปรียบ หรือถูกเกลือนกินผลประโยชน์โดยคนที่มีอำนาจมากกว่า เป็นช่วงที่คุณต้องระวังตัวให้มาก และหาทางออกอย่างมีสติ 5. เลขนำโชค และนี่คือเลขนำโชคสำหรับฝันเห็นงูกินคน เลขที่เราอยากกระซิบให้คุณลองพิจารณานั่นก็คือ 8 9 7 0 8 9 9 7 และ 879 หวังว่าจะเป็นเลขที่นำโชคใหญ่มาให้คุณนะ เป็นไงบ้างคะ ฝันเห็นงูกินคนของคุณตรงกับคำทำนายของเราไหม แล้วคุณเจอการเปลี่ยนแปลง หรือต้องรับมือกับอะไรจากฝันแบบนี้บ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดที่จะพาคุณรวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องฝันพารวย Whispers ไว้ด้วยนะคะ ฝันดี ฝันรวยทุกคน